เรื่องแบบนี้อ่ะผมไม่อยากทำร้ายใครหรอกนะ
โอ้ครับพี่ครับ
ถ้ามันได้ก็คือคุยกันดีๆเนาะถ้าไม่ได้ผมต้องใช้ความรุนแรงนะพี่เนาะ
ครับ ครับ
มันจะมีกฎหมายอีกนะฮะบอกว่าถ้าสมมุติเนี่ยเราไม่ชำระเงินเนี่ยมันจะมาเรียก120ไม่ได้นะผิดต่อกฎหมายนะฮะยิ่งข่มขู่ทำร้ายมีความผิดตามกฎหมายยิ่งไม่ได้จดทะเบียนมีความผิดตามกฎหมายเลย สิ่งเหล่านี้นะฮะกำลังเกิดขึ้นในยุคใหม่นะยุคใหม่ที่เรียกว่า New Media ในช่วงโควิด -19 แพร่ระบาดธุรกิจแบบนี้กำลังเกิดขึ้นคนกำลังยากจนก็กำลังหากินบนความยากจนของคน นะฮะ ใครโดนแบบนี้ก็ต้องรู้ให้ทันนะอย่าลืมนะฮะไป ร้องศูนย์ดำรงธรรมทำเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเล่าที่มาที่ไปร้องศูนย์ดำรงธรรม2แจ้งความดำเนินคดีนะฮะตามกฎหมายหรือลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายของแก๊งเงินกู้เหล่านี้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับผมได้รับโทรศัพท์นะครับแล้วก็มีหุ้นส่วนมีผู้ชม ร้องเรียนนะครับเรื่องของแก๊ง นะฮะเงินกู้ออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆมากมายเลยนะฮะและผมต้องตอบคำถามเดิมๆนะฮะโดยเฉพาะทางแอด ไลน์ของเราฮะแอดที่ชื่อว่า @v6news นะฮะใครยังไม่ได้เข้าไปก็เข้าไปมาได้นะฮะ @v6news มาพูดคุยกับผมได้ <coughs> นะครับ ก็จะมีข้อมูลข้อความข่าวสารเนี่ยส่งให้ตลอดแล้วก็มีอะไรก็มาถามกันก็มีคนแอดมาถามเยอะโดยเฉพาะแก๊งเงินกู้ออนไลน์นะครับตกลงจะทำยังไง ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ไงอะครับเนี่ย
พี่ติดต่อเขาได้ไหมพอติดต่อเขาได้ไหม
ผมติดต่อเขาไม่ได้เลยครับเพราะผมไม่รู้จักเขาอะครับ
แล้วทำไมถึงพี่ติดต่อเขาไม่ได้พี่ยังอยู่เป็นญาติกันอยู่เลย
โอ้แล้ว แล้วนี่ผมได้เบอร์ผมมาจากไหนอะครับ
ไล่เบอร์มาจากเขาครับเพราะว่าเขาเอาเบอร์ของพี่มาค้ำไปค้ำนั้นจากทางเราอ่ะ
อุ้ย
บอกว่าคุณเป็นญาติของเขาถ้าติดต่อเขาไม่ได้ติดต่อคุณคุณจะช่วยชำระหนี้ให้เขา
อ๋อแล้วผมต้องชำระเท่าไหร่อะครับ
อะไรนะครับ
แล้วผมต้องชำระเท่าไหร่อะครับ
คือยอดของเขาตอนนี้อยู่ที่ 8,800 ครับพี่ถ้าพี่ไม่มีหรือถ้าแบบปิดยอดก็คือปิดยอดไปจบเลย 8,800 ถ้าไม่มีก็คือโอนมาก่อนก็ได้หรือว่าโอนมาขยายเวลาก่อนก็ได้ครับพี่
อุ้ย เท่าไหร่อะพี่ผมไม่มีอะพี่ตอนเนี้ยมันเยอะมากเลยอะพี่
พี่มีเท่าไหร่พี่ตอนนี้
มันตั้ง8,800ผมไปหาที่ไหนอะครับ
พี่มีเท่าไหร่ตอนนี้
ผมมีอยู่500ครับพี่
อะไรนะ
ผมมีอยู่500ครับ
500พี่โอนมาเอาโอน500ก็ได้อยู่พี่
อ๋อคือผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปหานายจ้างอะพี่พอดีผมรับจ้างไอเนี่ยก่อสร้างอยู่พี่
ก็ ตอนนี้พี่มีเท่าไหร่พี่โอนมาก่อนได้ไหม
แต่คือตอนนี้คือผมจะไปรับอะพี่แล้วผมจะได้ตอนเย็นนะครับเพราะผมต้องไปแบกปูนแล้วเนี่ยพี่
ตอนเย็นนี่ได้ชัวร์ไหม
ผมก็น่าจะชัวร์นะพี่แล้วพี่อย่าทำอะไรผมนะพี่
ผมไม่ทำอะไรถ้าพี่ไม่มีก็ผมบอกตรงๆอยู่ถ้าผ่อนจ่ายหรือว่ายังไงก็ได้พี่ขยายเวลาก็ได้ผ่อนจ่ายก็ได้หรือถ้าพี่มีก็คือโอนปิดยอดก็ได้ผมไม่ได้ว่าอะไร
อืม ครับ ถ้าผมไม่โอนอ่ะพี่
อะไรนะ
ถ้าผมไม่มีโอนนะครับพอดีผมมีลูกมีอะไรตั้ง7-8 คนนะพี่
ยังไงพี่ต้องโอนมาวันนั้นนิดนึงวันนั้นหน่อยนะ ยังไงก็ต้องโอนนะพี่ถ้าพี่ไม่โอนก็ดอกเบี้ยพี่จะเพิ่มขึ้นทุกวันอันนี้ผมบอกตรงๆเลยนะ
อ๋อ ครับแต่ผมไม่รู้จักเขาจริงๆนะพี่ แต่ผมก็อยากจ่ายหนี้นั่นแหละพี่เพราะผมไม่ชอบเป็นหนี้ใครเลยครับ
ใช่ครับ พี่
ครับ
อะไรพี่อะไรเบอร์ผมมาได้ไหมตอนนี้อ่ะ
เบอร์ตอนนี้อะครับพี่ เดี๋ยวสักครู่นะครับพอดีมือถือผมไม่มีเน็ตอะครับแล้วได้ครับพี่
พี่จดได้ไหม
ได้ครับ
ผมจะบอกให้นะ
ครับผม ได้
098
098ครับ
717
717
3688
3688อันนี้พี่ชื่อพี่อะไรอะครับ
ผมชื่อนัทครับ
พี่อะไรนะครับ
นัทครับ
พี่นัทพี่นัท
อันนี้คือจะ ทางไลน์ผมจะตั้งไว้แบบว่า Apple Loan เลยนะครับชื่อของแอปเลยนะพี่
อ๋อแล้วนี่เวลาผม
พี่ add ไลน์มานะเรียกผมเข้ามานะ
ครับ ได้ครับพี่ครับ
แล้วผมจะส่งเลขบัญชีให้พี่ว่า
ครับ
พี่จะโอนมาตอนไหนเวลาไหน
แต่ถ้าผม ไม่โอนตอนนี้คือพี่จะไม่ทำอะไรผมใช่ไหมครับแล้วก็
พี่บอกว่าตอนเย็นใช่ไหม
คือตอนเย็นน่ะพี่ผมได้ตังค์แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะให้พี่ได้หรือเปล่าผมต้องเอาไปเลี้ยงลูกอ่ะพี่ทั้ง500อ่ะ
ยังไงพี่ก็ต้องโอนมาพี่เท่าไหร่ก็ได้พี่คือโอนแบบผ่อนนะพี่ผ่อนจ่ายไว้ก่อนนะ
อ๋ออันนี้จากบริษัทอะไรนะครับ
Apple Loan ครับ
Apple อะไรนะครับพี่
Apple Loan
อ๋อมีใครเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการนะพี่
อะไรนะ
มีใครเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการนะครับ
ยังไงอะพี่จะมาแบบบริษัทผมตั้งอยู่ที่ไอ้พระราม 3นะพี่
พระรามสามโอ้พอดีผมมีญาติอยู่แถวนั้นพอดีเลยอะพี่เดี๋ยวผมให้น้าไปจ่ายได้ที่นั่นได้ไหมครับ
ไม่ได้พี่ไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ช่วงโควิดเขาไม่ให้เข้าออกเลยพี่
เอ้า เดี๋ยวพี่มารับผมที่หน้าบริษัทก็ได้ครับพี่
ผมบอกว่าไม่ได้ไงพี่เพราะว่าตอนนี้เขาไม่ให้เขาปิดไว้เขาไม่ให้เข้าออกเลยครับพี่
โอ้ยแล้วผมจะจ่ายยังไงอะถ้าผมคือผมน้าผมมาติดเงินผมอยู่8,000อะถ้าเขาไปจ่ายหน้าบริษัทมันก็จบเลยอะพี่
ถ้าไม่จ่ายดอกเบี้ยเขาจะขึ้นพี่มีเท่าไหร่พี่โอนมาชำระให้เขาเลยนะพี่นะเพราะว่าผมบอก
งั้นผมยอม
พี่ add ไลน์มาเดี๋ยวผมส่งที่บัญชีให้พี่โอนแล้วแจ้งสลิปมา
ผมยอม ผมยอมให้ดอกเบี้ยขึ้นก่อนดีกว่าพี่ผมไม่มีจริงๆอะถ้าผมจ่ายได้ให้น้าผมไปจ่ายที่หน้าบริษัทอะ
ตอนนี้คุณติดต่อนะคุณได้ไหมให้มาคุยกับผมได้ไหม
เดี๋ยวผมติดต่อไปแล้วกันนะครับพี่
ติดต่อให้เขาติดต่อมาตอนนี้เลยนะ
ครับได้ครับผม
ถ้าไม่ติดต่อมาผมจะประจานเขาหรือว่าเอาข้อมูลของเขาบัตรประชาชนของเขาไปกู้แอปอื่นนะพี่นะ
โอ้ยพี่ โอ้ยไม่เอาไม่เอา อย่าเลยพี่ผมไม่อยากให้ทำแบบนั้นนะพี่ผมเสียหายครับพี่
ผมเอาจริงแล้วพี่นะเพราะว่ามันก็เลยกำหนดมาแล้ว
โอ้ยพี่ขอโทษครับพี่ขอโทษครับผม โอ้ยพี่ผมเครียดมากเลยพี่ทำแบบเนี้ย
ถ้าตอนนี้ไม่ add ไลน์มาหรือว่าไม่แจ้งเบอร์เข้ามาคอยดูนะพี่นะถ้าวันนี้ผมไม่เห็นสลิปเงินเข้ามาแม้แต่ละบาทเดียวพี่เจอแน่นะผมไม่เอา
โอ้ย โอ้ยพี่อย่าทำเลยครับ
ผมเอาเรื่องแน่นะพี่นะผมไม่ทำผมไม่พูดเล่นนะ
พี่แต่ผมไม่ได้กู้เองนะพี่
เพราะว่าเงินมันไม่ใช่น้อยนะพี่นะเพราะว่าข้อมูลของพี่ของน้าของคุณก็อยู่กับเราหมดนะ
โอ้ยพี่แต่ผมไม่ได้กู้เองนะครับ
หลักฐานอะไรก็มีหมดนะพี่นะ
แต่ถ้าพี่จะ
ที่อยู่อะไรก็รู้หมดนะพี่นะ เรื่องแบบนี้อ่ะผมไม่อยากทำร้ายใครหรอกนะ
โอ้ครับพี่ครับ
ถ้ามันได้ก็คือคุยกันดีๆเนาะถ้าไม่ได้ผมต้องใช้ความรุนแรงนะพี่เนาะ
ครับ ครับครับ ผมถ้าถึงจุดนั้นแล้วผมก็ต้องสู้เหมือนกันครับพี่
อะไรนะ
ถ้าถึงจุดนั้นผมก็ต้องสู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้ ผมไม่รู้
ครับครับได้ครับพี่ครับ
คุณ add ไลน์มาเลยนะวันนี้ถ้า
ครับ
พี่น้าของคุณไม่ชำระเข้ามาคุณก็ต้องชำระเข้ามาวันนี้
ครับ
ไม่มากก็เยอะ
อืมไม่มากก็น้อยนะครับ
ไม่เอาน้อยก็เอาเยอะครับ
อ๋อ โอ้ยตาย ได้ครับพี่ครับพี่แต่ว่าพี่อย่าทำอย่าทำอย่าทำอะผมขออย่างเดียวนะพี่
add ไลน์มาตอนนี้เลย add ไลน์แล้วแจ้งเบอร์เข้ามานะ
ครับแต่ขออย่างเดียวพี่อย่าทำอะไรนะผมแล้วก็ผมนะครับพี่
ผมไม่รู้นะที่ผมบอกไม่ได้นะ
ครับครับ
อันนี้
ครับได้ครับพี่ครับ
โอเค add ไลน์มาเลยนะพี่นะ
ครับครับผมครับ
แจ้งเบอร์
ครับ เหี้ย มึง เบลอ
กระบวนการวิเคราะห์เหตุการณ์นี้ก็ปรากฏว่าแก๊งเงินกู้ออนไลน์ก็โทรศัพท์ไปนะฮะไปขู่นะญาติ ของที่คนที่ไปกู้นะฮะปรากฏว่าญาติคนดังกล่าวเป็นยศร้อยตำรวจเอกเท่าที่เห็นเสื้อที่เขาแขวนไว้น่าจะเป็นนักเรียนนายร้อยนะครับก็ทำทีนะฮะแล้วก็ รับโทรศัพท์มือถือนะฮะบอกว่าเป็นลูกหนี้พร้อมจะไปจ่ายให้มารับเงินที่ไหนที่นั่นที่นี่นะฮะอย่างที่เห็นในคลิป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์อย่างนี้หนึ่งที่เขาเอาจะเห็นนะในเชิงปรากฏการณ์ถ้านำมาวิเคราะห์จะเห็นหนึ่งเขาจะมาเอามาบอกว่าจะเอามาวิจารณ์ เอามาประจานนะถ้าเกิดว่าถ้าไม่จ่ายก็จะประจานสอง นะฮะข่มขู่สามทำร้ายร่างกาย เจอเยอะมาก นะครับ ผู้ชมที่ชมอยู่หุ้นส่วนที่ ดูกันอยู่เนี่ยพิมพ์โทรศัพท์พิมพ์มาผมเนี่ยอื้อเลยนะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะฮะประเด็นที่น่าสนใจคือสิ่งเหล่านี้มีความผิดไหมและก็ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วตำรวจดำเนินการอย่างไรกับกระบวนการเหล่านี้ไปแล้วบ้างหลายคนเนี้ยที่มาขู่แบบนี้จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายหรือไม่ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับผมเรียนให้หุ้นส่วนทราบนะ การกระทำลักษณะดังกล่าวเนี่ยข่มขู่ผิดกฎหมายนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาตำรวจมีการจับกุมกวาดล้างแอปพลิเคชันนะครับเงินกู้นะโดยคำสั่งนายกรัฐมนตรีนะครับไปแล้วนะ มีจำไม่ผิดทั้งหมด9ราย นะครับและตอนนี้ก็ยังคงมีแก๊งแบบนี้ออกมาอาละวาดอยู่บ้างสาเหตุเกิดจากอะไรฮะก็จะมีแก๊งเงินกู้ส่งข้อความมามีเงินสดให้กู้ได้กู้ได้ทันที20%นะฮะเขาก็จะขอข้อมูลกรอกข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ญาติพี่น้องนะครับที่สำคัญก็จะขอดูดข้อมูลนะเกี่ยวกับโน้ตในโทรศัพท์มือถือ นะครับชื่อที่อ้างอิงก็โทรศัพท์ไปนะฮะเช็คข้อมูลแล้วก็ทำการจ่ายเงินมาจากนั้นก็ถึงเวลาถ้าไม่จ่ายตามกำหนดก็จะโทรศัพท์มาหาคนกู้คนกู้ไม่ยอมรับสายก็โทรศัพท์ไปคนข้างเคียงญาติพี่น้องทั้งหมดนะในส่วนของคนที่มีรายชื่อและโทรบ่อยบนแอปพลิเคชันโทรศัพท์มือถือประเด็นที่เกิดขึ้นคือว่าการกระทำดังกล่าวของคนเหล่านี้เนี่ยมันมีความผิดกรณีเรายืมเงินมาแล้วเราไม่จ่ายคืนเป็นความผิดทางไหนทางแพ่งนะครับเป็นความผิดทางแพ่งนั่นหมายความว่าจะต้องมีการฟ้องร้องนะครับต่อศาลจะมาทำการข่มขู่จะมาทำร้ายเนี่ยทำไม่ได้มีความผิดคนละมูลฐานเลยทันทีมาข่มขู่เนี่ยมีความผิดเลย นะครับมาทำร้ายมีความผิดนะแก๊งเงินกู้แก๊งหมวกกันน็อกเหมือนกันลักษณะเดียวกัน แต่ดูจากอาการของเคสล่าสุดเนี่ยฟังเขาดูอะนะดูแล้วก็ไม่ใช่คนไทยน่าจะเป็นคนต่างด้าว นะครับพยายามข่มขู่ให้โอนเงินมาผ่านแอปพลิเคชันมาให้ได้ ถ้าโอนมาแล้วจะต้องโอนผ่านเงินบัญชีเขาเพื่อเข้าบัญชีดังกล่าว เอาละในส่วนของคนที่ถูกข่มขู่ลักษณะดังกล่าวสามารถทำอะไรได้บ้าง 1. ร้องศูนย์ดำรงธรรม นะครับของแต่ละจังหวัดนะครับผมก็ให้คำแนะนำเหมือนกันหมด 2. ไปแจ้งความ2 ลักษณะแจ้งความไม่เป็นหลักฐานและแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายเรื่องของการถูกข่มขู่คดีพลิกเลยนะฮะ เรื่องคดีไปทำร้ายร่างกายนี่ คดีหนักนะคดีเรื่องของการยืมแล้วไม่ชำระเป็นเพียงคดีแพ่งนะมันจะมีกฎหมายอีกนะฮะบอกว่าถ้าสมมุติเนี่ยเราไม่ชำระเงินเนี่ยมันจะเรียก20%ไม่ได้นะผิดต่อกฎหมายนะฮะยิ่งข่มขู่ทำร้ายมีความผิดตามกฎหมายยิ่งไม่ได้จดทะเบียนมีความผิดตามกฎหมายเลย สิ่งเหล่านี้นะฮะกำลังเกิดขึ้นในยุคใหม่นะยุคใหม่ที่เรียกว่า New Media ในช่วงโควิด -19 แพร่ระบาดธุรกิจแบบนี้กำลังเกิดขึ้นคนกำลังยากจนก็กำลังหากินบนความยากจนของคน นะฮะ ใครโดนแบบนี้ก็ต้องรู้ให้ทันนะอย่าลืมนะฮะไป ร้องศูนย์ดำรงธรรมทำเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเล่าที่มาที่ไปร้องศูนย์ดำรงธรรม 2 แจ้งความดำเนินคดีนะฮะตามกฎหมายหรือลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายของแก๊งเงินกู้เหล่านี้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีและทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมัน ดูฟังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสน์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลร่วงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ ก็ประกาศให้ก้องไกลว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวิต จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดี อันทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมันปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสน์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจ ปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมี แผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ถ้าแผ่นดินเอาไว้ ประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม